เข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ วันนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของสายตา มีคนถามว่า อ้างอิงจากอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าการมองเห็นในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนอวัยวะอะไรสำคัญบ้าง หลายคนจะถามถึงเรื่องตับไตอยากบำรุงตับไต หมอเข้าใจว่าหลายคนอยากจะบำรุงตับกับไตใช่ไหม แต่ว่าในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเราจะมองอะไรที่มัน อะไรอะกว้างกว่านั้นมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำความเข้าใจตับไตในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนกัน วันนี้จะมาลงลึกเรื่องสายตาอ่ะใครอยากดูแลสายตาให้ดี ต้องฟังวันนี้เลยนะคะอ่ะระหว่างที่รอทุกคนเข้ามานะ จะมาพูดถึงชาที่เกี่ยวข้องเหมาะสมกับคนที่ใช้สายตาเยอะๆอ่ะสายตาอย่างหนักหน่วง มีตัวไหนบ้างนะคะ ที่แนะนำเนาะก็จะแนะนำเป็นสามตัวนะคะ ตัวระบายแล้วก็ตัวบำรุงอ่ะตัวระบายแล้วก็ตัวบำรุง เห็นชัดไหม ค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะตัวแรกเลยก็คือชาซิโคนะคะ ชาซิโคเนี่ยคือเกี่ยวกับตับ จะระบายไฟตับนะคะไฟตับเกิดขึ้นมาได้จากสาเหตุอะไรบ้างนะวันนี้จะมาไล่เลียงให้ฟังนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาชาซิโคขึ้นมาอันแรกก่อนนะคะ ชาซิโคคือชาที่ระบายไฟของตับ มันมักจะขึ้นมาตอนที่เราใช้สายตาเยอะๆ หรือนอนดึกๆอ่ะใช้สายตาเยอะๆ หรือนอนดึกๆ เราจะมีความปวดกระบอกตา ตาร้อน เส้นเลือดในตาแตก หรือบางคนพออดหลับอดนอนนอนดึกๆนานๆ สังเกตตามันจะไม่ใสอ่ะ ตามันจะเหลืองๆอ่ะตามันจะเหลืองๆ แต่ไม่ถึงเหลืองถึงขั้นดีซ่านะ แต่ว่ามันจะขุ่นๆอ่ะตาสายตาเรามันขุ่นๆ ยังไม่นับการมองเห็นนะคะ อันนี้แหละเราจะมองว่าเกิดความร้อนชื้นในร่างกายของเรา และมักจะกระทบพลังงานของตับและถุงน้ำดี ซึ่งเกี่ยวกับดวงตาของเรา เส้นระบายถุงน้ำดีเนี่ยจะออกมาจากหางตาเส้นระบายของถุงน้ำดีของเราจะออกมาจากหางตาเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เรานอนดึกๆมากๆเนี่ยเราจะปวดหัวไมเกรนปวดกระบอกตาปวดขมับขึ้นมา ตาจะขุ่นๆมัวๆได้ตาจะขุ่นๆมัวๆได้ ชาตัวนี้เป็นชาที่ อ่ะลูกก็ร้องดังมาก ชาตัวนี้เป็นชาที่ระบายไฟตับระบายไฟตับเราจะเรียกว่าชาซิโคนะคะ ตับพอมันร้อนขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะ ไฟธรรมชาตินะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ที่เราจุดไฟหรือว่าไฟในร่างกายเนี่ยความร้อนมันจะเดือดดันขึ้นหัวเสมอ มันจะดันขึ้นข้างบนเสมอนะคะแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่ระบายไฟออกไป ชาซิโคไม่ใช่ชาบำรุงสายตา แต่เป็นชาที่เหมาะกับคนที่ใช้สายตาเยอะๆ ปวดกระบอกตา หนักกระบอกตา ลมหายใจร้อน ใช้สายตาเยอะๆ นอนดึกๆเลยจะปวดไมเกรน ปวดตึงหัวขึ้นมาเนี่ยลองทานได้ หัวสมองของเราจะเย็นสบายลงอ่ะเขาจะเป็นระบายความร้อนออกทำให้มันเย็นสบายลง เอามาจิบจิบทานระหว่างวันนะคะ เอามาจิบจิบทานระหว่างวัน ชาซิโคเนี่ยยังเหมาะกับคนที่มีความดันสูงอ่าเดี๋ยวจะมาเล่าถึงสาเหตุของความดันสูงที่สัมพันธ์กับไฟตับเกินในทางศาสตร์แพทย์แผนจีน รวมถึง หลายคนที่ความดันสูงขับถ่ายยากอ่ะความดันสูงขับถ่ายยากมีไฟร้อนเกินขึ้นมาเนี่ยลำไส้มันแห้งสารน้ำมันแห้งไปนะคะ ตัวเนี้ยเขาจะระบายไฟออกไปทางลำไส้ใหญ่ทำให้เราถ่ายคล่องขึ้นแต่ไม่ใช่ยาระบาย ถ้าคนไข้ไม่ได้ใช้สายตาเยอะไม่ได้นอนดึกไม่ได้ความดันสูงนะคะก็ไม่ต้องเอาตัวเนี้ยไปทานเพื่อให้มันระบายเพราะว่า ไม่มีไม่มีฤทธิ์แบบยาระบายขนาดนั้นเนาะแล้วตัวเนี้ยเขาจะเป็นเมล็ด ในเมล็ดเนี่ยเขาจะมีน้ำมันเนาะทำให้ลำไส้ของเราชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ถ่ายคล่องขึ้นหลายคนที่มีความดันสูงใช้สายตาเยอะๆแล้วแบบรู้สึกถ่ายยากอะทานตัวนี้ไปก็เลยจะถ่ายคล่องขึ้นนะคะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของชาซิโคทีนี้ทำไมถึงให้ทานร่วมกับอีกสองตัวอ่าเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ ถ้าเราจัดเซตแบบนี้ชาซิโคทานร่วมกับลูกหม่อนชาซิโคทานร่วมกับลูกหม่อนลูกหม่อนเนี่ยมีฤทธิ์บำรุงมีฤทธิ์บำรุง บำรุงตับไตในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเราจะเรียกว่าบำรุงพลังหยินบำรุงเลือดของตับนะคะคนที่ใช้สายตาเยอะๆนอนดึกๆอ่ะใช้ใช้สายตาเยอะๆนอนดึกๆแล้วชอบผมร่วงแล้วชอบผมร่วงจะแนะนำให้ใช้สองอันนี้เลยลูกหม่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่บำรุงเลือดเพิ่มความเย็นให้กับร่างกายของเราอันนี้คือระบายไฟร้อนอันนี้คือเพิ่มความเย็นบำรุงเลือดพลังหยินของตับไตของเราขึ้นมา ช่วยเรื่องสายตาแล้วก็เส้นผมอ่ะลูกหม่อนเนี่ยจะช่วยเรื่องสายตาแล้วก็เส้นผม หมอจะแนะนำให้หนึ่งซองกับอันเนี้ยประมาณ ห้าถึงสิบ เม็ดโดยเฉพาะคนที่ใช้ทำงานใช้สายตาเยอะๆนอนดึกๆแล้วรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเมื่อไหร่ที่นอนแบบนอนดึกๆไม่ใช่นอนเยอะนอนดึกๆแล้วก็ใช้สายตาเยอะๆเนี่ยแล้วมันผมร่วงแล้วมันผมร่วงเนี่ยแนะนำให้ใช้สองตัวเนี้ยชงร่วมกันได้อ่ะใช้สายตาเยอะๆนอนน้อยนอนดึกแล้วรู้สึกผมร่วงนะคะปวดกระบอกตาหนักตาแล้วก็รู้สึกข้างในร้อนๆเนี่ยเอาสองตัวนี้มาทานได้ ส่วนเกากี้เราเสริมเข้าไปได้อีกอันหนึ่งเกากี้ร้านหมอมั่นใจได้ว่าไม่ชุบสีเราคัดเกรดคุณภาพมานะคะเพราะตอนนี้มีข่าวเกากี้ชุบสีเนาะเกากี้ของเราจะไม่ชุบสีนะคะเกากี้ของเราจะเป็นสีธรรมชาติเลยถ้าเปิดไปจะรู้เลยว่าเป็นมันธรรมชาติแล้วก็ถ้าเรา โดนออกซิเจนอ่ะเปิดถุงโดนออกซิเจนมากๆเนี่ยมันจะดำมันจะดำเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำให้แช่ในตู้เย็นจะเก็บคุณภาพได้ดีกว่านะคะเกากี้ก็เป็นตัวที่บำรุงตับไตเกากี้ก็เป็นตัวที่บำรุงตับไต เดี๋ยวฟังก่อนนะว่าตับไตในที่เนี้ยหมายความว่าอะไรนะคะเดี๋ยวแนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนเกากี้เนี่ยเขาจะไปช่วยส่งเสริมกระดูกเส้นเอ็นไตดูแลกระดูกตับดูแลเส้นเอ็นนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยช่วยเสริมกระดูกเส้นเอ็นแล้วก็ช่วยเรื่องสายตาแน่นอนอยู่แล้วหลายคนจะเข้าใจว่าเกากี้ดูแลสายตานะคะเกากี้เนี่ยเขาจะไปช่วยเสริมตับและไตค่ะทำให้เราตาสว่างโดยเฉพาะคนที่มองไม่เห็นแบบกลางคืนเริ่มมองได้ไม่ชัดจะแนะนำให้ทานเกากี้ได้อะทั้งสามตัวเนี้ยเราสามารถสลับกันทานได้ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ใช้สายตาเยอะตัวนี้จะเหมาะกับคนที่อยากบำรุงตับไตอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดว่าตับไตในภาษาแพทย์แผนจีนคืออะไรบ้างนะคะอันนี้คือทั้งหมด ไม่มีโปรโมชั่นด้วยอ่ะโปรวันนี้ โปรวันนี้ ก็คือสี่ถุงพันนะคะ แล้วก็กดกดได้เลยสี่ถุงพัน เกากี้ลูกหม่อนอย่างละถุงแล้วชาซิโคสองถุงได้อ่ะมีโปรสี่ถุงพันนะ เอาไม่ได้ปักตะกร้าหรอ หมอว่าหมอจะปักตะกร้าแล้วนะ เออ ไม่ได้ปักนะคะ อ่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่พูดมาทั้งหมดคือชาตัวนี้นะ ขอดูตัวที่ช่วยนอนหลับนะคะ หมอจะมีอยู่สองตัว อีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวนึงมันอยู่อีกตะกร้าหนึ่งนะคะ หมอจะพกตะกร้าแบบเนี้ยไป เอ้ย อ่ะ กลับมาแถมตะโปตะกร้าดีกว่า อ่ะ กลับมาแถมโปตะกร้านะคะ โปชา พูดไปดีไหม โปชาสี่ถุงพันนะคะ จะแถมตะกร้า ไม่ใช่ใบนี้นะ ใบนี้มันใหญ่ไปนะคะ เอาตกอีก อ่ะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ตะกร้า ไม่ใช่ของ ก็คือจะแถมตะกร้าหน้าตาแบบนี้ หลายคนน่าจะได้ไปหลายใบแล้วอะเบื่อกันหรือยังนะคะ อ่ะ สี่ถุงพัน สี่ถุงพัน แต่ว่าถ้าเรากดสั่งเราต้องบอกว่าฟังไลฟ์มา หมอบอกว่าแถมของแถมนะ เราจะไม่แถมอัตโนมัตินะคะ จะต้องแจ้งแอดมินนะ จะต้องแจ้งแอดมินนะคะ แล้วก็ คนที่ต้องการตัวช่วยเรื่องนอนหลับ หมอจะมีตัวหนึ่งเราจะเรียกว่าชาลาดิ ชาลาดิเนี่ยจะฉลากสีม่วง ฉลากสีม่วง จะเหมาะกับคนที่กระสับกระส่าย เข้านอนแล้วแบบ มันฟุ้งซ่านอะคิดไม่อยู่สักที หรือว่านอนหลับไปแล้วชอบตื่นบ่อยๆอ๋อในตำรับยาจีนเนี่ยเขาจะช่วยลดไฟหัวใจทำให้เราเย็นลงอะทำให้เสริญสติจิตตัวจิตของเราอะสงบลง แล้วก็ทำให้เรานอนหลับได้ยาวขึ้น ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่เบากว่านะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่าจีหลินฉา จีหลินฉา เปลี่ยนซองใหม่ เปลี่ยนฉลากใหม่ สวยงามกว่าเดิมนะคะ สวยงามกว่าเดิม แต่เป็นตัวเดียวกัน อ่ะ จีหลินฉา เดี๋ยวหาตะกร้าก่อนนะ ลูกหมอก็เสียงดังมาก จีหลินฉาอาเจอแล้วนะคะ จีหลินฉาเนี่ยจะไปเสริมกำลังของม้าม แล้วก็เสริมกำลังของหัวใจ จริงๆม้ามกับหัวใจเนี่ยเขาจะเป็นอวัยวะที่ใกล้ชิดกัน ใกล้ชิดกัน พลังงานของม้ามเนี่ยจะอยู่ที่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง หัวใจเนี่ยคือสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงอันเออหัวใจเนี่ยเป็นตัวที่ดูแลเลือดใช่ไหม ส่วนม้ามเป็นตัวที่ผลิตเลือดให้หัวใจ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยู่ในเซตนี้ ทีนี้ชาตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่นอนอยู่หมอหลับอยู่ แต่เหมือนสมองมันคิดไม่หยุด อ่ะ ใครที่แบบโอ๊ยนอนอยู่นะ ก็จะนอนก็นอนได้อยู่อะแต่ว่า เหมือนสมองมันคิดไม่หยุด พอตื่นมาก็หนักเนื้อหนักตัว สมองไม่ปลอดโปร่ง อ่ะ ตัวเนี้ยเขาจะไปที่บอกว่าเสริมกำลังของม้ามเขาจะมีสมุนไพรที่ไปช่วยเสริมกำลังของม้ามทำให้ม้ามทำงานได้ดีขึ้น ม้ามจะเป็นตัวดึงเลือดและพลังงานเนี่ย เลือดและพลังเลือดและพลังชีเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงหัวทำให้สมองของเราปลอดโปร่ง อีกตัวหนึ่งก็คือมีเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือคือบำรุงกำลังของหัวใจทำให้จิตใจสงบ เราก็เลยนอนหลับได้สบายขึ้น ถ้ามองในเชิงปัจจุบันดูสารของสมุนไพรเนี่ย เขาจะไปช่วยเอนไซม์ เอส โอ ดี ของสมองหัวใจแล้วก็ตับ มันก็เลยทำให้เรา ปลอดโปร่งขึ้นรับออกซิเจนได้ดีขึ้นนะคะปฏิกิริยาที่ทำให้ความเสื่อมเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะลดลงจริงๆชาลาดิก็มีเหมือนกันทั้งสองตัวนี้ที่ช่วยเรื่องการนอนหลับมีเหมือนกันเลยแปลกมาก แปลกมากนะคะแต่ว่าจะเดินกันคนละทางนะคะอันนี้จะเดินม้ามหัวใจส่วนอันนั้นจะลดไฟหัวใจอ่ะลดไฟหัวใจเนาะ อ่ะ มา หลายคนมากันแล้วเดี๋ยวจะมา พูดวันนี้ใครอยากบำรุงสายตาวันนี้จะพูดถึงเรื่องการบำรุงสายตาที่สัมพันธ์กับพลังงานของตับและไตหลายคนจะสงสัยว่าตับไตมาเกี่ยวอะไรด้วยนะคะ แล้วก็จะพูดถึงคนที่อยากบำรุงตับไตแบบไม่รู้จักว่าสมุนไพรที่บำรุงตับไตคืออะไรอาจจะมาเล่าให้ฟังค่ะฉะนั้นบำรุงตับไตของทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ย หรือสมุนไพรที่เรารู้สึกว่าเขามาพูดถึงตับไตอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะเล่าให้เราฟังไม่หมดนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแต่วันนี้จะมาเน้นที่สายตา ตับในศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเปิดทวารที่ดวงตาตับในศาสตร์แพทย์แผนจีนนะคือเปิดทวารที่ดวงตาทีเนี้ยพอเราใช้สายตาทุกครั้งที่เราใช้สายตาเนี่ยตำราจะเขียนว่าเฮาเสียก็คือทำลายเลือด สาวๆที่อยากบำรุงเลือดง่ายๆเลยก็คือ พักสายตาพักสายตาเท่ากับบำรุงเลือดอย่างวันเนี้ยหมออยากนอนกลางวันใช่ไหมแต่ว่าหมอติดจอติดจอนะฝังเข็มเรียบร้อยแล้วเตรียมจะนอนแบบเตรียมจะนอนฝังเข็มอะแต่ตาไม่วางจากตาไม่วางจากจอเลยอะมันทำไม่ได้อะคือแบบจิตใจเราอ่อนแอไปเลยนะคะมันทำให้เราปวดกระบอกดวงตาแล้วก็รู้สึกล้าเพลียมากๆถ้าเกิดว่าหมอได้พักสายตาไม่มองจอเนี่ยเราได้หลับสักตื่นหนึ่งแค่ห้านาทีสิบนาทีเราจะรู้สึกปลอดโปร่งสดชื่นขึ้นมาเลยเพราะว่าแค่เราหลับตาเท่ากับบำรุงเลือดทีนี้พอเราใช้สายตาเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นการทำลายเลือดทำลายพลังงานของตับ ในการบำรุงตับเพื่อฟื้นฟู สายตาของเราเนี่ยทำง่ายๆเลยก็คือพักสายตาพักสายตาเราก็จะได้ฟื้นฟูเลือดแล้วก็ไม่เกิดความร้อนขึ้นมาหลายคนจะมีต้อปัญหาต้อหรือเซลล์ในดวงตาเสื่อมจนเกิดปัญหาทางสายตามากมายมันเกิดจากอะไรหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราใช้สายตามากเกินไปจนทำร้ายพลังงานของตับสังเกตว่าเราใช้สายตาเยอะๆเนี่ยนอกจากจะปวดตึงกระบอกตาหรือทำให้เกิดไมเกรนปวดขมับปวดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยเขายัง ทำให้จิตใจของเราอะ เรียกว่าอะไร แบบสมาธิสั้นจิตใจไม่เข้มแข็งไม่หนักหน่วงนะคะแล้วก็ทำให้อารมณ์ของเราแปรปรวนได้จำได้ไหมว่าตับจะสัมพันธ์กับอารมณ์มากๆโดยเฉพาะความโกรธหงุดหงิดแล้วก็ความเครียดเพราะนี้พอเราใช้สายตาเสพเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายเข้ามานะคะมันจะทำให้ร่างกายของเราตึงเครียดอ่ะพอเราไม่ได้พักผ่อนทำให้เลือดร้อนเลือดแห้งจะทำให้เราหงุดหงิดโมโหง่ายจากการที่เราใช้สายตาเยอะๆเลยต่อเนื่องไปนานๆการที่เราใช้สายตาเยอะๆโดยที่ไม่พักผ่อนแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ไม่ยอมนอนนอนน้อยมากๆนะคะ การกระจุกของเลือดที่ดวงตาจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นแล้วก็การไหลเวียนเลือดผลัดเปลี่ยนออกซิเจนที่ดวงตาของเราแย่ลงอ่ะอันที่หมอชอบพูดถึงชาซิโคเนี้ย มันมาช่วยเรื่องนี้ คือมันจะไปช่วยลดไฟความร้อนนั้นลงไปทำให้ตาของเราเย็นสบายอ่ะทำให้ตาของเราเย็นสบาย เพราะเมื่อไหร่ที่เราใช้สายตาเยอะๆทำลายเลือดมันจะเกิดความร้อนกระจุกตรงตา ง่ายๆเลยก็คือ ใครที่ใช้สายตาเยอะเส้นเลือดตาจะแดง ตาจะแดง ตาจะขุ่น ไม่ได้หมายถึงการมองเห็นด้วยนะ ก็คือแบบส่องกระจกแล้วตาไม่ใสอะแล้วหลายคนจะถามว่าหมอทำไมกระตาหนูมันขุ่นจังเลยไม่ไม่ใสจังเลย หมอให้ทำง่ายๆเลยก็คือ นอนให้ไวระหว่างวันให้พักสายตา แค่นี้ตาของเราจะกลับมาสว่างใส ทั้งความสวยของดวงตาอ่าแล้วก็เอ่อการมองเห็นที่ดี การมองเห็นที่ดี ทีนี้ในการมองเห็นเนี่ยมันยังสัมพันธ์กับพลังงานของไต วงล้อของไตเนี่ยเราจะเป็นรูม่านตาอันเนี้ยที่ทำให้เรามองเห็นอันเนี้ยมันจะเป็นพลังงานที่ไตดูแล แล้วก็ไตนางสาวแพทย์แผนจีนเนี่ยจะเป็นตัวทำให้เราแบบเปิดประสาทการรับรู้อาการได้ยินการมองเห็น ผู้สูงอายุผู้สูงอายุส่วนใหญ่เลย ตาจะฝ้าฟางมันเป็นธรรมชาติหลายคนก็จะอ๋อแก่ไปทุกอย่างก็เสื่อมใช่นะคะแล้วทำไมมันถึงเสื่อมถ้าในทางศาสตร์แพทย์จีนเราก็จะมองว่าพลังงานของไตอ่ะมันตกทุกคนต้องตกอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ตกมากตกน้อยอ่ะเราจะดูแลพวกเนี้ยได้ดียังไง ไตจะเกี่ยวกับกระดูกอ่ะพอเราอายุเยอะขึ้นทุกคนต้องฟันร่วงแต่ก็มีผู้สูงอายุที่ฟันไม่ร่วงนะอ่ะพอเราอายุเยอะขึ้นหูเราจะไม่ดีหลายคนจะหมอมีเสียงในหูค่ะหมออะไรอ่ะมีหูอื้อหรือว่าแบบหมอรู้สึกว่าได้ยินไม่ชัดเมื่อเราอายุเยอะขึ้นเพราะว่าพลังงานของไตเรามันตกแล้วก็การมองการมองไม่เหมือนเดิมมัวขุ่นมัวได้ง่ายอันนี้ก็คือพลังงานของไตตกเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบำรุงไตเราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะบำรุงไตอะไรต้องการบำรุงอะไรของไตเพื่อสิ่งไหนนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากให้สายตาของเรามองเห็นอาหารที่หมอแนะนำเนี่ยพวกเกากี้ลูกหม่อนงาดำถั่วดำอะไรพวกนี้เป็นอาหารที่เราสามารถทานได้เรื่อยๆหรือว่าข้าวดำข้าวสีดำข้าวม่วงข้าวไรเบอรี่ต่างๆบ้านเราเนี่ยเอามาทานได้เขาก็จะช่วยเรื่องสายตาอาหารสีดำจะเข้าอาหารสีดำจะเข้าไตอาหารสีเขียวจะเข้าตับอ่ะเนี่ยพอเราเราทานอาหารเป็นปกติทั่วไปแบบเนี้ยความเขียวของเอ่อพืชผักผลไม้เนี่ยมันทำให้ตาของเราไม่ร้อนอ่ะลดความร้อนไปถ้าไม่เอาผลิตภัณฑ์เนาะก็เอาอาหารเป็นยาได้แต่ถ้าด้วยพฤติกรรมเนี่ยทำยังไงให้สายตาของเราดีฟื้นฟูตับและไตก็จะมาเล่าเลยถึงเส้นลมปราณนะคะเส้นลมปราณของไตเนี่ยจะทำงานร่วมกับกระเพาะปัสสาวะถุงละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะพิมพ์ว่าขอเซ็ตบำรุงสายตาพิมพ์ให้แอดมินหน่อยเดี๋ยวแอดมินหมอฟังไม่ทันเนาะหมอก็คือหนึ่งในแอดมินนะคะอ่ะกลับมาทำยังไงให้เราฟื้นฟูตับไตในที่นี้นะในที่นี้นะเราจะไม่นับถึงความเสื่อมของไตความเสื่อมของตับเลยนะคะหลายคนจะไม่อยากให้ตับอักเสบไม่อยากให้ไตเสื่อมไม่อยากให้ไตวายถ้าทำวันนี้ได้เนี่ยเราจะไม่พัฒนาโรคจนถึงขั้นอวัยวะเสื่อมสิ่งที่หมอจะพูดต่อไปเนี่ยคือ จะเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือแบบอาการที่ยังไม่ถึงขั้นที่อวัยวะเสื่อมอ่ะเข้าใจหมอไหมหลายครั้งเราจะไปเราจะไปตรวจโรงพยาบาลแล้วเราก็ไม่พบว่าเราเป็นโรคอะไรเลยคือตรวจไม่เจอแต่เราไม่สบายอ่ะเราจะเรียกว่าไอ้พวกนั้นว่ายังไงเนี่ยแพทย์แผนจีนมีคำตอบนะคะ สิ่งที่หมอกำลังจะพูดเนี่ยเป็นการฟื้นฟูพลังงานของตับและไตเพื่อช่วยให้สายตาของเราดีเพื่อให้หูของเราฟังดีเพื่อให้สมองของเรามีสมาธิ ดีอ่ะเพื่อให้ผมของเราไม่หลุดร่วงหรือไม่ขาวก่อนเพราะทั้งหมดนี้จะสัมพันธ์กับพลังงานของตับและไต ไตเนี่ยจะดูเออจะเดินเส้นลมปราณ ทำงานร่วมกันกับกระเพาะปัสสาวะไตจะทำงานร่วมกันกับกระเพาะปัสสาวะนะกระเพาะปัสสาวะจะอยู่ที่สามโมงถึงห้าโมงเย็นสามโมงถึงห้าโมงเย็นเป็นเวลาของกระเพาะปัสสาวะเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะมีผลอย่างมากต่อระบบภูมิคุ้มกันหลายครั้งที่เส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะมีปัญหาจนทำให้เราตัวร้อนปวดหัวบางคนคือสมองบวมน้ำอ่ะมันจะมีอาการของโรคต่างๆเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะ วิธีการดูแลเพื่อให้ไตดีเนี่ยก็คือการจิบน้ำบ่อยๆจิบน้ำบ่อยๆนะคะ จิบน้ำบ่อยๆจริงๆต้องจิบน้ำบ่อยๆทั้งวันและห้ามกลั้นปัสสาวะโดยเฉพาะช่วงเวลาของกระเพาะปัสสาวะก็คือบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเพราะถ้าเรายิ่งกลั้นปัสสาวะในช่วงเวลานี้เนี่ยนอกจากจะทำให้เส้นลมปราณของเราตึง นอกจากจะทำให้เส้นลมปราณของเราตึงแล้วเนี่ยยังทำให้เรามีอาการปวดอ่ะปวดคอเพราะเส้นลมปราณเขายาวมาก เส้นลมปราณเขายาวมากนะคะเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะจะขึ้นจากหัวตาผ่านสมองผ่านไขสันหลังยาวไปจนถึงปลายเท้าการกั้นปัสสาวะยังกระทบไตทำให้ท่อปัสสาวะต่างๆอักเสบแล้วก็เป็นการขับพิษ น้ำปัสสาวะที่มันเป็นพิษของเราเนี่ยไม่ออกอ่าไม่ออกไปก็จะทำให้สะสมพิษในร่างกายของเรา เนี่ย พูดถึงเรื่องสายตาแล้วที่เกี่ยวกับไตกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเขา ขึ้นที่หัวตาเพราะฉะนั้นใครที่แบบมีอาการของต้อแพ้แสงแพ้ลมง่ายแล้วยิ่งกั้นปัสสาวะเนี่ยจะทำให้ตาของเรายิ่งขุ่นมัวงั้นห้ามกั้นปัสสาวะเลยถ้าเราอยากตาใสสวยนะคะ จิบน้ำบ่อยๆจะช่วยเสริมให้ไตทำงานได้ดีแต่ไม่ใช่จิบน้ำเยอะๆอ่าไม่ใช่จิบน้ำเยอะๆนะคะการที่เราทานน้ำอยู่เรื่อยๆจิบน้ำบ่อยๆหลายคนจะถามว่าเท่าไหร่ถึงพอดีนะ ถ้าเอาส่วนตัวเนี่ยหมอไม่เคยนับไม่เคยนับนะคะแต่คนที่ป่วยแล้วเนี่ยจะให้นับคนที่เป็นโรคไตแล้วเนี่ยจะให้นับว่ากินน้ำเข้าไปกับน้ำที่ออกเนี่ยมันสมมาตรมันสมดุลกันไหมแต่ว่าเราเป็นคนปกติที่เราก็ไม่ได้อยากเครียดหมอจะไม่นับอะไรทั้งนั้นนะคะแต่ว่าเราจะพกกระบอกน้ำไว้ใกล้ตัวเนี่ยตอนนี้ก็จะมีแก้วน้ำอันหนึ่ง อึกดึงอ่ะอึกดึงแล้วก็พูดต่อนะคะนึกขึ้นได้ก็เอามาจิบทาน แต่ถ้าเกิดว่าน้ำไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราอะหลายครั้ง สามสี่ ชั่วโมงเราจะไม่ได้กินน้ำเลยเพราะฉะนั้นจะแนะนำให้พกพฤติกรรม พกกระบอกน้ำ อ่ะพกกระบอกน้ำติดตัวไว้ยังไงไตของเราก็ดีและทุกครั้งที่เรารู้สึกปวดปัสสาวะให้เข้าห้องน้ำให้เข้าห้องน้ำห้ามกลั้นห้ามกลั้นเลยโดยเฉพาะผู้หญิงจะติดเชื้อง่ายจะติดเชื้อง่ายนะคะ ลองผู้หญิงที่อยู่ในรอบเดือนอยู่ในรอบเดือนแล้วกั้นปัสสาวะประจำเดือนจะติดขัดไปด้วยภาษาจีนจะเรียกว่า จูสุย จูสุยหมอเริ่มออกเสียงไม่ถูกละจำได้แต่ภาษาตัวอักษรเนาะมันก็คือความติดขัดที่ช่องท้องมันมันทำให้เลือดติดขัดชะงักเลยแค่เรากั้นปัสสาวะจะทำให้เลือดติดขัดได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ ลูกหมอเสียงดังมากอะทำไงดี อ่ะกลับมา ทีนี้พลังงานของไตจะอยู่ที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะหลายครั้งที่ หมอจะพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายคือออกกำลังกายได้นะแต่ว่าไม่ให้มากเกินไปไม่ให้มากเกินไปในช่วงเวลาโพเพหรือว่าค่ำๆก็ออกได้แต่ไม่ให้มากเกินไปเพราะทุกส่วน เพราะทุกครั้งที่เราออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยเราจะไปดึงพลังงานของไตมาใช้หลายคนจะถามว่าอยากบำรุงไตค่ะแต่แบบว่าทำทำไมพลังงานไตของหนูถึงพร่องคะอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งมาจากการที่เราใช้พลังงานมากเกินไปมากเกินไปส่วนที่มากเกินไปจะไปดึงพลังงานของไตมาใช้ หมอพูดเรื่องนี้หลายคนก็จะไม่เชื่อแบบ ออกกำลังกายอยู่แข็งแรงฟิตปึงปังอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะเพราะว่าพลังงานของไตมันจะขึ้นแล้วก็ตกตามรอบอายุด้วยผู้ชายจะเริ่มตกตอนประมาณสี่สิบบางคนอาจจะตกก่อนหน้านี้ผู้หญิงจะเริ่มตกตอนสามสิบห้าบางคนตกก่อนหน้านี้ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองแต่ไอ้ขาที่มันตกเนี่ย มันมักจะสายไปแล้วเพราะฉะนั้นฟังเรื่องนี้คือฟังหูไว้หูได้นะคะถ้าเราจัดการกับชีวิตของเราได้ดีแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอที่ไม่หนักเกินไปก็จะช่วยเสริมกำลังของไตได้ อ่ะ ต่อมาก็คือการพักฟื้นการพักผ่อนการพักผ่อนเนี่ยจะไปช่วยพลังงานของตับและถุงน้ำดีอ่ะตะกี้การใช้สายตาเยอะๆทำลายเลือดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทำให้พลังงานของตับร้อนติดขัดอารมณ์หงุดหงิด และง่ายๆเลยในการฟื้นฟูตับทำให้ตับของเราจริงๆก็ดีด้วยนะคะก็คือการนอนหมอก็จะชอบพูดเรื่องนี้มากหลายคนจะฟังจนเบื่อนะคะเส้นลมปราณของถุงน้ำดีเนี่ยจะอยู่ที่ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเส้นลมปราณของตับจะอยู่ที่ตีหนึ่งถึงตีสามถ้าเรานอนได้ดีถ้าเรานอนได้ดี โดยเฉพาะนอนได้ดีในตอนกลางคืนนอนได้ดีในตอนกลางคืนนะมันจะทำให้ร่างกายของเราไม่ร้อนอักเสบและได้ฟื้นฟูเซลล์ได้ฟื้นฟูเซลล์การนอนหลับเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดและพลังชีพ ไตของเราก็ทำงานได้ดีตับของเราจะล้างพิษล้างเลือดของเราได้ดีในทางศาสตร์แพทย์จีนจะไม่ได้พูดถึงการขับพิษแต่ว่าจะพูดถึงตับเรื่องการเก็บเลือดอ่าเรื่องการเก็บเลือดแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าตับเป็นตัวล้างพิษ ให้เลือดของเราทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากล้างพิษออกจากเลือดของเราให้ดีโดยไม่ทำลายตับ หนึ่งในนอกจากการกินที่ไม่ดีแล้วเนี่ยก็คือการนอนที่ดีมันจะช่วยส่งเสริมให้ตับทำงานได้ดีขึ้น การนอนที่ดีจะทำให้ตับล้างพิษได้ดีขึ้นแล้วตาเราจะไม่เหลืองแล้วตาเราจะไม่เหลืองหลายคนจะกลัวตาเหลืองกันนะคะ ลองนอนให้ดีแล้วตาของเราจะสว่างใสอันหน้าตาของเราจะปลอดโปร่งอันนี้คือทั้งหมดของตับไตที่ช่วยถึงการมองเห็นอันที่ช่วยถึงการมองเห็นแล้วก็การต้านการเกิดโรคทางสายตา ในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนนะคะ เป็นต้อกระจกชาตาใสไม่ช่วยในการรักษาไม่ช่วยในการรักษานะคะ เออชาตาใสในตำราโบราณเนี่ยเขาจะเขียนว่าทุยอี้ทุยแปลว่าลดอี้แปลว่าต้ออี้แปลว่าต้อแต่ว่า อันนี้มันเป็นสมุนไพรเชิงเดี่ยวอ่ามันเป็นสมุนไพรเชิงเดี่ยวนะคะเราจะไม่นับถึงขั้นว่ามันสามารถรักษาโรคได้แต่หมอจะบอกคนไข้ว่าพอเราทานตัวเนี้ยไปมันจะลดความร้อนอักเสบลง ทำให้การไหลเวียนของเลือดรอบดวงตาหรือเกิดความอักเสบเนี่ยชะลอไม่ให้ไม่ให้มันเป็น มันก็เลยไม่ทำให้โรคของเราเป็นหนักขึ้นก็เลยไม่ทำให้โรคของเราเป็นหนักขึ้นแล้วก็ใครที่แบบเป็นต้อแล้วแบบความดันในตาสูงขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยช่วยเรื่องความดันได้อะตัวนี้ช่วยเรื่องความดันได้นะคะ อ่ะหมอพูดยาวๆจบแล้วนะอ้าวตอนนี้ได้กลับมาอ่านคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆนะที่มาคอมเมนต์ให้หมอนะคะ หมอก็ชอบพูดยาวๆนะ <laughs> อ่ะขอชุดบำรุงสายตานะ วันนี้จะมีโปรสี่ถุงพันนะคะแล้วก็เลือกได้อันนี้ชาที่หมอจะแนะนำเนี่ยก็คือชาซิโคแต่ฟังก่อนว่าเหมาะกับใครฟังก่อนว่าเหมาะกับใครชาซิโคจะเหมาะกับคนที่ใช้สายตาเยอะๆนอนดึกๆนอนดึกๆแปลว่าอะไรแปลว่าเราตอนที่เรานอนดึกอ่ะเราจะเปิดตาอยู่อ่ะตัวเนี้ยมันจะช่วยลดความร้อนลดความร้อนเราจะเรียกว่าลดไฟตับเกินลดไฟตับเกินไฟตับเกินจากการใช้สายตาเยอะๆมันจะทำให้ปวดกระบอกตาตาอ่อนล้าขึ้นมาได้เลยแล้วยิ่งเราไม่ยอมนอนมันจะเหมือนเราจุดไฟเผาเลือด ทำให้กระตุ้นไฟตับโหมกระหน่ำขึ้นมานะคะจนทำให้เนี่ยเกิดภาวะไฟตับร้อนในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ระบายไฟความร้อนลงถ้ายิ่งเราต้องใช้สายตาตอนดึกๆอ่ะลองทานตัวเนี้ยมันจะสบายสบายสายตาขึ้นสบายสายตาขึ้นนะคะแต่ดีที่สุดก็คือการพักสายตา ชาตัวนี้เหมาะกับคนที่ใช้สายตาเยอะๆและนอนดึกๆเอามาจิบทานเฉพาะวันที่เราใช้สายตาเยอะๆหรือนอนดึกๆก็เพียงพอแล้วก็เพียงพอแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องต้องกินเยอะแยะมากมายเนาะแต่คนที่แนะนำให้ทานทุกวันต่อเนื่องสามเดือนหกเดือนคือคนที่ความดันสูง โดยเฉพาะความดันสูงประเภทที่เรารู้ตัวว่าเรามีความเครียดนอนดึกนอนน้อยใช้สายตาเยอะเอามาทานต่อเนื่องได้เลย ในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนคนที่เอ่อมีภาวะความดันสูงเนี่ยเราจะเรียกว่าการหยางสร้างข้าง การหัวสร้างเหยียนก็คือพลังหยางของตับขึ้นข้างบนเกินขึ้นข้างบนไฟความร้อนของตับเกินขึ้นข้างบน และมันมักจะสัมพันธ์กับอารมณ์ที่โกรธหงุดหงิดง่ายเป็นตัวกระตุ้นไฟตับการที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นการจุดไฟความร้อนของเราขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยไปทำให้มันเย็นลง คนที่มีความดันสูงแล้วถ่ายยากจะยิ่งทำให้ความดันสูงนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจด้วย มันจะยิ่งดันขึ้นมาเอายิ่งดันขึ้นมาการขับถ่ายจะเป็นการระบายปล่อย ปล่อยออกไปเคยเห็นการน้ำของที่จีนไหม มันจะมีรูบนฝาแล้วก็รูข้างหน้าใช่ไหม ทีเนี้ยตำรายาจีนหมอจำไม่ได้แล้วว่าเขาเขียนอยู่ในตำราไหนอะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าการไหลเวียนของชี่อะไม่ได้ไม่ดีมันจะเหมือนเราปิดรูมันมันถึงมันเหมือนร่างกายของเราถูกอุดรูหนึ่งเอาไว้ทำให้การไหลไม่สะดวกอาการไหลเวียนอะไม่สะดวกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสองรู นะสังเกตมันจะมีโพรงสองโพรงในร่างกายของเรา มันมีโพรงข้างในแหละแต่มันมีโพรงออกกับโพรงโพรงบนกับโพรงล่างเพื่อให้มันมีการไหลเวียนทีเนี้ยบังเอิญว่าเราเป็นคนที่ถ่ายยาก หรือว่าเป็นบังเอิญว่าเป็นคนที่ท้องผูกสังเกตคนที่มีความดันสูงเนี่ยมันจะยิ่งเกินอ่ะมันจะยิ่งเกินตัวเนี้ยเขาจะไปลดไฟตับลงแล้วก็จะทำให้เราถ่ายสบายขึ้น ไม่ถึงขั้นยาถ่ายเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วจะอยากทานตัวนี้เป็นยาถ่ายหมอไม่แนะนำนะคะอันนี้จะแนะนำกับคนที่มีความดันสูงถ่ายยากใช้สายตาเยอะๆถ่ายยากเอามาทานได้อาจจะรู้สึกคล่องขึ้น อีกสองตัวที่เป็นฤทธิ์บำรุงหลายคนจะเข้าใจว่าอันเนี้ยบำรุงสายตาจริงๆชาซิโคไม่ได้บำรุงสายตานะคะแต่ว่าอีกสองตัวที่บำรุงสายตาก็คือ ลูกหม่อนกับเกากี้ลูกหม่อนกับเกากี้ ลูกหม่อนเนี่ยจะเป็นบำรุงพลังหยินให้ตับบำรุงเลือดให้ตับ หลายคนที่ใช้สายตาเยอะๆมีความเครียดอะผมมันจะร่วงง่ายอะผมมันจะร่วงง่ายนะคะตามันจะร้อนอะไรเงี้ย ลูกหม่อนจะเป็นตัวที่ฟื้นฟูความเย็นฟื้นฟูเลือดของเราขึ้นมาจำได้ไหมว่าใช้สายตาเยอะทำลายเลือดพอเรา ฟื้นฟูอะระบายไฟออกไปแล้วก็ฟื้นฟูเลือดขึ้นมา ซิโคคือระบายไฟลูกหม่อนคือฟื้นฟูเลือดความเย็นขึ้นมาอันนี้ก็เลยช่วยเรื่องสายตาอันใครหมออะชอบให้ประเทศไทยแบบหลายคนสามารถปลูกลูกหม่อนปลูกหม่อนที่บ้านได้ใบกิ่ง ผลของมันอะเป็นยาอะแต่ว่าถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้ปลูกก็สั่งซื้อได้นะคะส่วนเกากี้ถ้าอยากหาเกากี้ที่ไม่ไม่ชุบสารไม่ชุบอะไรทั้งสิ้นนะคะสามารถกดได้เกากี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ดูแลกระดูกเส้นเอ็นเพราะเขาไปเสริมกำลังของตับแล้วก็ไต แล้วก็เกากี้เนี่ยจะช่วยเรื่องสายตาช่วยเรื่องสายตาเขาจะมีสารเดียวกับแครอทแคโรทีนอยด์เนาะที่ช่วยเรื่องการมองเห็นโดยเฉพาะใครที่แบบมองเห็นกลางคืนได้ไม่ดีเกากี้จะช่วยเรื่องนี้ได้ทั้งหมดนี้เราสามารถเอามาชงร่วมกันได้สับ สลับกันชงได้นะคะก็จะฟื้นฟูลดความร้อนลดความร้อนลงแล้วก็ฟื้นฟูเลือดขึ้นมา อ่ะจบเพียงเท่านี้ มีคำถามถามได้นะคะแต่ว่าหมอเปลี่ยนจอเป็นจอเล็กเล็กลงอะแต่ภาพชัดขึ้นไหมไม่ชัดขึ้นเลย ดื่มชาทุกวันตับไตจะพังไหม เอ่อถ้าเป็นชาร้านของหมอเนี่ย ให้ดูว่าวันนั้นเราจำเป็นต้องกินชาตัวไหนไหมยกเว้นเราป่วยยกเว้นเราป่วยอ่ะป่วยอะไรที่หมอจะให้กินก็ไม่ได้ป่วยทุกโรคนะ คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานหมอจะให้กินทุกวันต่อเนื่องสามเดือนหกเดือนขึ้นไปแล้วไปตรวจค่าน้ำตาลสะสมอ่าแล้วไปตรวจค่าน้ำตาลสะสมระหว่างที่กินชาให้ปรับพฤติกรรม ระหว่างที่กินชาให้ปรับพฤติกรรมเพื่อที่ในอนาคตเราจะได้ไม่ต้องกินชาไปตลอดแต่ถามว่าชาบักวิดกินทุกวันกินตลอดชีวิต เป็นอะไรไหม อ่ะเป็นอะไรไหมก็จะไม่เป็นอะไรเหมือนกันนะคะเพราะอันนี้คือหนึ่งในธัญพืชนะคะที่ยกตัวอย่างอันนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะเห็นชัดเจนเนาะ มองหาตะกร้าไม่เจอ จอเล็กแล้วมันแบบมันไอ้นั่นมากนะอ่ะอันชาบักวิดจะเหมาะกับคนที่ มีน้ำตาลในเส้นเลือดสูงมีเบาหวานเอามาจิบทานหลังอาหารทานหลังอาหารทุกมื้อได้ตอนนี้เปลี่ยนจากสิบห้าซองเป็นยี่สิบห้าซองเล็กอย่าเพิ่งให้หนึ่งดาวนะ เปลี่ยนขนาดนะคะเพื่อที่เราจะได้ทานได้อย่างเล็กลงวันนี้หมอก็กินบักวีดหมอไม่ได้เป็นเบาหวานหลายคนจะถามว่าไม่ได้เป็นเบาหวานกินได้ไหม ไม่ได้เป็นเบาหวานก็กินได้นะคะวันนี้ไปกินส้มตำมื้อเย็นมาแล้วก็กินไอติมเดลิควีนกับลูกนะคะแล้วกลับมาแล้วก็มากินชา แต่ถามว่าหมอกินทุกวันไหมส่วนตัวหมอไม่ได้กินทุกวันเพราะว่าดูเหตุการณ์ถ้ามันไม่ได้จำเป็นเราก็จะไม่กินชาทุกตัวในร้านเนี่ยจะมีเหตุการณ์ถึงทานอะอย่างเราเป็นคนปกติที่ใช้สายตาเยอะวันนั้นถึงจะเอาชาซิโคมาทาน แต่ว่าคนที่มีความดันสูงมีความเครียดนอนดึกอะไรเงี้ยก็จะแนะนำให้ทานชาซิโคทุกวันได้จนความดันของเราลดลงเป็นปกติอะช่วยเรื่องความดันของเราเราก็หยุดทาน วันไหนที่มันแบบมันนอนดึกนอนน้อยแล้วเราอาจจะยังไม่ได้วัดความดันด้วยซ้ำนะคะสามารถทานร่วมกับยาความดันได้ไม่กระทบเนาะ เราก็กลับมาทานทานแบบเนี้ยสลับกันไปถึงแม้ว่าทุกวันเราจะไม่ได้ทานชาตัวเดียวกันแต่ว่าเราเหมือนกินชาทุกวันเลยก็ไม่เป็นไรนะคะเออ